สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับผม สวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบในนกเขาใหญ่ครับผมอ่า มานี่พามาเบิง เชลย สิงห์คะนองครับผม ที่เป็นต่อนะครับผม ตอนนี้เหลืออยู่สามตัว ยอดขุนพลสามตัวนี้ครับผม ตัวนั่นครับผม แท็กเตอร์ครับ กำลังหากินหินกินอิหยังอยู่ ดินก็มีได้ผลอยู่ข้างในทั้งดินทั้งหินน่ะ บ่กินหรอก ถัดมานี่เป็นคงเบ้งครับ ผู้ใดยังจำคงเบ้งได้อยู่เดี๋ยวผมจะเว้าสู่ฟังครับ ถัดไปนั้น จักรทิพย์ครับผม เหลือสามตัวเขาละ ที่เหลือก็แบ่งพี่แบ่งน้องไปเล่นเบิดโอ้มาเป็นตำหมานเท่าไหร่ฮะ นกเขาจะว่ามาตอมสามตัวโลด <laughs> เป็นตำหมานครับ เออ อยากกินอาหารน้ำติล่ะ เพิ่งเอาลงให้กินอาหาร อ่าเดี๋ยวเรามาเบิ่งแท็กเตอร์กันก่อนครับผมมาเบิ่งลวดมาเบิ่งลายเอ้ยเชลยสิงห์คะนองมันเป็นลักษณะใด มาเบิ่งลวดมาเบิ่งลายกันก่อนครับ สำหรับเอ่อแท็กเตอร์นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมหามุมกล้องที่มัน บ่ติดตะข่ายก่อน อ่า แต่ที่ประมาณนี้ครับผมอยากไปพ้นลูก นี่แท็กเตอร์ครับผม รู้สึกว่าหางจะหลุดอีกอะ แต่ว่าท้ายเต็มแล้วรู้สึกว่าหาง จะหลุดอีก นั่นนะครับผมลวดไล่แท็กเตอร์นกกุกเดียวเสียงน้อยครับ กุกเดียวเสียงน้อยเรียกที่นก ปากเบาครับผมขยันขัน มีคู่อ่างอยู่หลอยหลอยมีอ่างอยู่คำเดียวครับผมหลอยมีนะบางชุดก็บ่มี แต่ว่าหลอยมีอยู่ คำเดียว ตาโลโลตาใหญ่ๆครับสำหรับแท็กเตอร์ แท็กเตอร์นกอายุกลมประมาณปีห้าหกเดือนแล้วแล้วครับผมตอนนี้ก็ฝึกเป็นต่อ ระดับกลางแล้วล่ะ เชลยสิงห์คะนองที่ผมเก็บไว้ มีขัดครับผม เรื่องคารมก็เป็นคารมบางๆพอได้ออกน้ำมูอยู่มื้อนี้ก็ให้มาเบิ่งลวดลายซื่อๆครับ แท็กเตอร์เรียก เรียกที่ครับผม มีขัดเอ่อมีหนุนอยู่ลังเที่ยก็ได้ มีเปลี่ยนนะครับผมสำหรับแท็กเตอร์ อ่ะเบิ่งแท็กเตอร์เสร็จแล้วมาเบิ่ง ขงเบ้งกันครับ เดี๋ยวจะเล่าสู่ฟังขงเบ้งนี่ ขงเบ้งนี่ ก่อนหน้านั้นก่อนที่แรกที่แรกผมได้ขงเบ้งมา ผมก็เอาขึ้นซ่านหน่อยซ่านที่อ้ายชายเพิ่นเฮ็ดมาให้ ขัน ขึ้นไว้เป็นนกขึ้นไว้ ขงเบ้ง เป็นนกกุกเดียวเสียงกลาง มีคารมมีหนุนมีขัด คู่หนุนแม่นคู่หนุนบ่วู้นี่พี่น้องก็ ยามมันคู่มันคู่สามพยางค์ไหมคุกคุกคู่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 ใช่ไหม คุกคุกคู่ไหม แต่ว่าสิว่าอ้างก็สิบ่แม่นอะผมว่า จั่งซี้เขาเจ้าเอิ้นว่าคู่หนุนบ่ครับผม นั่นแหละลวดลายของขงเบ้งก็เลยครับผม ยังบ่ฟ้าวครับผมสำหรับขงเบ้งนี่เอ่อย่างไปทางพุ่นลูกย่างไปทางพุ่น ย่างไปทางพุ่น ย่างไปทางพุ่นสิได้เห็นกล้อง ยืนก็จอแกแจยังจกตาเด้ นั่นแหละครับผมขงเบ้งนี่ เรียก ว่าง่ายตัวนี้นี่เป็นนกอนาคตนกมีคารมครับผม ลังเทียผมก็ลอย ฟังเบิ่งลังเทียก็ปล่อยคารมออกมาแบบเจ๊กหัวโตเจ้าพุทโธโกหกโกโกโก ลังเทียก็ออกมาแบบนี้ครับผม เจ๊กหัวโตเจ้าพุทโธโกหกโกโกโก อ้าววะ ลังเทียนะ บ่ได้ว่าเต็มสูบหรอก ลังเทียก็ปล่อยชุดนี้ออกมาผมว่าเออวะ นกอนาคตแน่นอนวะตัวนี้ มาจะใส่น้อเพิ่นนี่เนาะ แท็กเตอร์คู่ใส่ครับผม สิมาญาติกินข้าวติล่ะ เข้าใกล้บ่ได้ดอกแท็กเตอร์สิจกเอาอะ อ่ะกลับมาเล่าประวัติของคงเบ้งกันต่อครับ คงเบ้งเอ่อลังเทียก็ออกเจ๊กโฮโตเจ้าพุทโธโกโฮโกโกโก ลังเทียนะลังเทียก็ปล่อยออกแบบนี้นะ ก็เลยตัวนี้นกอายุกงก็หาหกเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนนี่ละ เป็นนกอนาคตครับผมยังบ่เฝ้า เคยเอาไปเข้ากรงเปลี่ยนกันเที่ยนึงผมเอาธรรมดาตัวนี้กรงไอ้ซ่านใบนี่ผมเอาใส่ไปให้ เอ่อบักยอดเสน่ห์ครับผมผมเอาไปเฮ็ดนกพะเนียดก่อน ผมว่าจิตใจมันยังบ่ทันได้ดีดื้ออีหลีนกป่าตัวนี้ วนวนบ่แม่นวนจากตีเด้วนจากเข้าไปกินอาหารเนี่ยนะ พุ่นพุ่น นกต่อก็บ่เป็นซาดบ่ขันจักแอะ บ่คู่ใส่ อืม อืมอยากเข้าไปกินอาหาร ปล่อยเข้าไปบ่ฮะคุณได้กินแล้วคงเบ่งเคลียร์ออกมาให้ เอาพี่น้องครับผมตอนนี้เฮามาเบิ่ง จักทิพย์ครับอีกตัวหนึ่ง อยู่ในคอร์ด กำลังฝึกกับเบิ่งลวดเบิ่งลายครับผม จักทิพย์ครับผม หลิวตันครับ เฉลยสิงห์คะนองคือกัน สิงห์คะนองเคยเก็บหลิวตันได้สามสี่สามตัวสี่ตัววะ สามกุ๊กเก็บได้ตัวหนึ่งครับ ตอนนี้อยู่ในคอร์ดกำลังฝึก เข้าคอร์ดฝึก ชินกับพะเนียดก่อนครับผม เคยพาออกป่าไปครั้งหนึ่งครับผมก็ขันอยู่ ขันโยนขันหยังธรรมดาอยู่ แต่ว่าการดึงนกดึงหยังยังบ่ทันได้เก่ง เบิ่งลวดเบิ่งลายกันครับผม ตัวนี้ ริ้วตันเรียกเน้นๆแน่นๆครับผม ซ่าๆ ก็บ่ได้ว่าซ่าเขาแต่ว่าเรียกเน้นๆแน่นๆ เวลานกเขารวมลงกิบปีกปักธรณีครับผม นี่ครับผมหน้าตาริ้วตันครับ อยู่ในคอร์สกำลังฝึกเป็นนกต่ออีกตัวหนึ่งครับ ปีนี้ทั้งปีฝึกตลอดอะ ฝึกยาวๆปีนี้ทั้งปี เดี๋ยวหมู่ออกเจ้าของก็ได้ออกไป แอบไป ลบไปซ่อนอยู่นั่นแหละ <coughs> ก็โอเคครับผมพี่น้องก็ส่ำนั้นล่ะ ก็ไว้พ้อกันในคลิปหน้าครับผม